Sorry ass D J.
You can get some.
มอไซค์หมดยังเนี่ย มาเรื่อยๆ ไปไปไป
ครับสัญญาณส่งเริ่มแล้วนะครับ เริ่ม ตีได้ นะวันนี้ก็ใช้เป็น เหยื่อยางลุงแซมนะครับหนอนยางหางตุ้มนะครับสไตล์เท็กซัส เรามาลองดูโอ้เวรกรรม หุย เย็ดเค มันกัดแล้วดิไม่รู้ตัว เฮีย เออ เปลี่ยนเท็กซัสด่วนเลย มองไม่เห็นจริงเนี่ย ตีขึ้นฝั่งนู้นเลย มีออสซิ่งมี ซีโฟ มีสกิปปี้ สกิปปี้นี่อุ๊ย กัดแล้ว ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ เสียงตุ๊บ ใครได้ขึ้นไปแล้ววะ โหมันกัดหางขาดเลยนี่ว่ะ โดนกัดเมื่อกี้นะครับหางขาดเลยอะ ของเรายังไม่ได้ไปถ่ายคนอื่นก่อนนะครับอ่าได้มาแล้วครับหนึ่งแต้ม ใส่ใส่ได้อยู่ เบิกเลิกโดนกัดหลุดไปสามทีนี่แม่งไม่ดีเลย อ้าว อีกแล้ว หยุดไปขี้นี่มั้ง โอ้โห โอ้ ได้กี่แต้มแล้วครับนะ
สามแต้มเองครับ กัดทีฮะ
มันกัดจะเอามันไม่อยู่
ไหนตัวอยู่นี่
จั่วหลุดตั้งแต่หัวบ่อนู่นเลิกไม่ดี
หลุดตลอดเส้นทาง
ยายหมอง สตาร์ทตีนอีกแล้ว นึบ โทษนะครับ อ้าย โอ้จั่วหลุดตั้งแต่หัวบ่อยังแห้วอยู่เลยครับ <laughs> เบิกเลิกไม่ดี จั่วหลุด ทางมะพร้าวขาดเปล่า ขึ้น ยืนเยี่ยวนี่ว่ะไม่ไหวแล้วปวดเยี่ยว
กินข้าวแล้ว
ฮะ
ผมกดข้าวแล้วหิวไม่ไหว
อ้าวไปเอามาแล้วเหรอ
ขี่ไปจอดคุยพวกเลย เดินไปทะโล้นะ
เอาบัตรนี้ไปแลกไง
ใช่
สักตัวปลี
ไม่ไหวหิวแสบท้องเลยอ่ะ
เออพี่ว่าจะไปกินอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะเป็นลมซะชิบ
อย่าเลี้ยวตามจากข้างหน้า
สปินมันดีอย่างเงี้ยได้ฮะตีช่องนี้แม่งไปได้ เฮ้ยหมดวันเนี้ย
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ปุ๊บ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  ครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี ที่ สิบแปด Fly and Fishing ตกไปเรื่อยนะครับ มีเวลาอยู่แค่ช่วงเช้าถึงแค่ สิบโมงเท่านั้นนะครับ ก็ตั้งแต่ต้นคลิปที่ออกเดินทางกันลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนแล้วก็เข้ามาที่บ่อ นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคนที่ชื่นชอบรักในการตกปลา นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ Fly and Fishing นะครับ สวัสดีครับ ได้กี่แต้มแล้วครับนะ
หกตัว
โอ้ รวยแล้ว